ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ค่ายบางกุ้ง เป็นค่ายที่สร้างขึ้นปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสมรภูมิรบครั้งสำคัญ ในยุคกรุงธนบุรี เพราะได้สู้ศึกพม่านานถึง 49 วัน จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกทัพมาช่วย จึงสามารถได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาด สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทยทุกคน ด้วยเหตุนี้จึงสร้างศาลวีรชนค่ายจีนบางกุ้งขึ้น โดยจำลองลักษณะค่ายเป็นกำแพงอิฐ มีรูปปั้นทหารจีนถือทวนถือง้าวเป็นสัญลักษณ์ ประดับตราสมอเรือ แสดงถึงว่าค่ายบางกุ้งเป็นทัพเรือ ภายในศาลมีพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประทับอยู่ภายใน ด้านหน้าทำเป็นประติมากรรมเหล่าทหารฝึกฝนวิทยายุทธการรบ ด้วยแม่ไม้มวยไทย กระบี่กระบอง เพลงดาบสองมือ มีรูปปั้นครูฝึกเพลง ดาบหมัดมวยนั่งคุมอยู่อย่างน่าเกรงขาม นอกจากนี้หน่วยงานทางราชการและชาวบ้าน ร่วมใจกันสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานอย่างงามสง่า ณ ค่ายแห่งนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกว่าพระองค์ทรงรักประชาชนชาวไทย และจีนประดุจลูกของพระองค์เองมิยอมให้ข้าศึกมาข่มเหงรังแก ทรงทำให้ไทยรวมเป็นหนึ่งมีน้ำใจเดียวกันด้วยรักสามัคคี ยอมเสียสละเลือดเนื้อพลีชีพเพื่อแผ่นดิน เพื่อให้ลูกหลานไทยมีเอกราชสืบไปในภาคหน้า
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro.